เรื่องเล่าของสองเจ็ดเจ็ด ตั้งแต่มีผู้ว่าทริปอ่าก็มีน้องทริปน้องทัวร์ใช่ไหม คนกรุงต่างจังหวัดได้เรียนรู้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากขึ้นเลยครับ เพราะว่าฝนที่ท่วมลงรูแค่นิดเดียวเนี่ย ฝนตกไม่นานน้ำท่วมตีนดอยฝนตกไม่นานน้ำท่วม เอ็ม อาร์ ที กทมอยากให้ทุกคนศึกษา Rain Bomb กับ Cloud Burst ที่เกิดขึ้นรอบโลก อันนี้คนมาแบบมาแก้ตัวให้ไง เนี่ยทุกคนจะได้เรียนรู้ว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแบบความเร็วสูง ฝนไม่ตกตามฤดูกาลตกทีนึงก็ตกหนักตกแช่ในปริมาณมากทำให้น้ำท่วมยิ่งทำให้พื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีดินอุ้มน้ำ นี่ อันนี้ อันนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านเสียงเริ่มเข้าใจโลกเขาบอกว่าเนี่ยไอ้ที่น้ำมันลงไป เอ็ม อาร์ ที เนี่ยนะน้ำท่วมศรีนครินทร์รามคำแหงอสมท นะอุดมน้ำทั้งหลายเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี มันมี rain bomb and cloud burst เกิดขึ้นได้รอบโลก โลกเปลี่ยนไปแบบความเร็วสูง ฝนไม่ตกตรงตามฤดูกาล ตกนี่นี่ผมจะอ่านให้ตรงตามที่มันเขียนนะ ตกที่นึ่งตกหนัก ตกทีนึ่งตกหนัก ตกแช่ ในปริมาณมากทำให้น้ำท่วมยิ่งในพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ ที่ไม่มีต้นไม้ดินอุ่มน้ำ <laughs> ภาษานึกออกเลยภาษาควาย พยายามแก้ตัวอยู่เนี่ยตกทีนึ่งก็ตกหนัก ยิ่งพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ ดินอุ่มน้ำ <laughs> เนี่ยอันนี้คือที่ผมว่าโอ้ยความรู้มาเพียบเนี่ยเข้าใจเลยเรียนรู้โลกตอนนี้มันเป็นเนี่ยมันเป็น rain bomb เป็น cloud burst โลกมันเปลี่ยนแปลงด้วยความเร็วสูง ตกทีนึงก็ตกหนักแล้วก็ตกในพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้อุ่มน้ำ <laughs>